หอมมะแขว่นแล้วก็เม็ดผักชีเนาะ ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เติมน้ำลงไปอีกจ้ะ
หอมขิง พริกดองน้ำปลา
พริกดองน้ำปลาหนึ่งคืน ครัวแล้วแต่นิสวัสดีจ้า มื้อนี้นิจิพามาเฮ็ดเมนู แกงผักกาดใส่ไก่จ้ะ เครื่องแกงที่เราสิตำนะจ้ะ มีกระเทียม หอมแดง เม็ดผักชี มะแขว่น ข่าตะไคร้ แล้วก็พริกแห้งจ้ะ ผักก็จะมีผักกาด แล้วก็ไก่จ้ะ ขิง แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ เอาไว้ใส่แกง ไปจ้ะ เรามาตำเครื่องแกงกันเลย นำของที่เราเตรียมไว้ทุกอย่างลงไปในโคกเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไป เพื่อไม่ให้มันกระเด็นเนาะ ใส่กะปิลงไปเพื่อความเข้มข้นใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ใส่กะปิ ใส่ทั้งกะปิแล้วก็ปลาร้าเลยมั้ยปะ
ใช่ปลาร้าเดี๋ยวใส่ตอนผักใกล้สุก
หอมมะแขว่นแล้วก็เม็ดผักชีเนาะ
อืมกินออกเลยเนาะ
อืม ตั้งหม้อเลยจ้ะ แล้วเราก็มาผัดเครื่องแกงกัน ใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้แล้วลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดให้เครื่องแกงหอมห่วยๆเลย แล้วเราก็สิใส่ไก่ลงไปผัดต่อ
หอมไหมยัง
ท่านได้กินอยู่ เครื่องมันต้องถึงเนาะ
ใส่ก็ใส่เครื่องแกงมันเนาะมันถึงจะหอม
นี่พาไปทางเหนือ อาหารเหนือ ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า
กินทั้งหมู่บ้าน
ใส่เนื้อก็อร่อยเนาะ แต่ว่าตลาดยังไม่เปิดหาซื้อเนื้อไม่ได้เลย ใส่น้ำล้างครกลงไปเลย เติมน้ำลงไปอีกจ้ะ สีสันแบบ น่าจะเผ็ดมาก
สีที่เขาที่เขาคั่วพริกอ่ะ
อืม
มาเลยเนี่ยให้แดง
พริกแห้งอะเนาะ ใส่คนอร์ลงไปเลยจ้ะ ใส่คนอร์ลงไปสองก้อน ซีอิ๊วขาว ผงนัว ชูรสนั่นเอง ปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ขิงแล้วก็ใบมะกรูดลงไปจ้ะ มีรากผักชีด้วย ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ผักกาดลงไปจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า โรยต้นหอมผักชี ไปจ้า ไปกินนำกันเลย สวัสดีจ้า เรียบร้อยแล้ว แกง
ผักกาดใส่ไก่
เฮ้อ แกงผักกาดใส่ไก่ ภาษาเหนือก็เอิ้นจั่งซี้แม่นบ่
อืม
แกงผักกาดใส่ไก่จ้ะ แล้วก็มีขิง ขิงนี่
ใส่ขิงด้วย
ใส่ขิงนำ หอมหอมนู่นเนาะ ไปกินกันเลยเรา
วันนี้กินข้าวสวย
ข้าวสวย กลับมาจากบ้านผักกาดเยอะเนาะ เอามาแกงใส่ไก่เลย <laughs> หัวยังก้อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วมันก็หยุดหัวไปเลยได้มันนะ
อร่อย
แซ่บเวอร์เนาะ อืม ขิงอ่อนดีมากเลยเนาะ
จิ้มขิงเราเพชรอะ
ไม่เผ็ด
หึ
ไม่เผ็ด
กินมา
อืม ดี อืม
อืมหอมขิงพริกดองน้ำปลา
พริกดองน้ำปลาหนึ่งคืน อืม
มันจะหอมมากอะเค็มๆหน่อย
ยังไม่เค็มมากเนาะ ถ้าหลายคืนน่าจะเค็มกว่านี้เนาะ
อืม
กำลังดีเนาะ ขิงนิดนึง โอ้ <laughs> เลยจะเป็นไปทั่วเนาะ หัวเราะไม่หยุดเลยนะ
ปีนข่วง
มันเข้าเข้ากันเนาะ
อืม
กินกับข้าวเหนียวนี่เนาะ
นี่แบบสด
กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยใช่ไหม
ๆอืมมันมีผักชีแบบบ้านๆนะใช่อืม
กินกับพริกไทยก็อร่อยนะ
มีแต่แนวเด็ด
เผ็ดร้อนดี
จมยิ้มได้ครับ
สำลักเหรอ
อืม ขิง หล่นแรงแซงทางโค้ง
<laughs> ไหวพวกนั้นเลยเนาะ
ขิงไง ห่อนคอแบบแบบไป
มีแต่ของของของร้อนแรง พริกขิง นี่อันนี้ก็อร่อย
คือใคร
พริกไทยเข้ากันอยู่ดีอยู่นะ มันเป็นอย่างเพราะว่าลิ้นคือพันกันจังสิ ลิ้นพันกัน
มันมีแนวกัน
<laughs> คุณจะมาหัวเราะฉันอย่างนี้ไม่ได้ อาการเหมือนคนเมาค้างไหม
อืม
อืม อ้วน ลืม
อืม หมูทอดไว้ตรงหน้าลืม
หมูทอด
พริกดองน้ำปลา
คอหมูทอดโอ้ยนี่ก็จัง อืมอร่อยมาก ตอนนั้นเราทำอะไร ผักกาดหินเนาะ แกงใส่เนื้อใช่ไหม
อืม
คลิปทำอาหารอะ
ยังไม่ไม่นะเก่ง
โอ้ยเผ็ดด้วยป่ะเนี่ย อืม
ขิง
สุนดีครับ เนาะ
พริกดองให้เหมาะ หรือหมูทอด
หมูทอดก็อร่อย ทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยวันนี้ เนาะ
อืม มีแต่แนวฮ้อนๆ
อืม
อืม
เมนูนี้เป็นฝีมือของแม็กเอง ครอบครัวแม็กจ้ะ
อืม
อืม เผ็ด ไปขี้มูกย่อยแล้ว หันหน้ามาดิ ตกใจนึกว่าเป็นหมูติดหน้า
จักมันหยัง
โดนบีบสิวใช่ไหม
อืม
เลือดมันติด <laughs> มันเป็นหลักฐาน เลือดสิวอ่ะ
ว่ะ
อืม
อืม
อืม ไม่ใช่แนวเผ็ด ก็ว่าเราก็ใส่ผักกาดเยอะอยู่เนาะ
อืม
มันหายไปไหนหมดแล้ว
มันยุบ ใช่ว่ากากกระมัง
อืม สบายปวดท้อง ชอบขิงนี่จังเลย
ใส่แกงอร่อยกว่า ดิบใช่ไหม ได้ทั้งคู่
อืม แต่ตอนนี้ความเผ็ดมันตีกันไง เผ็ดทั้งพริก ทั้งขิง
อืม
ก็พริกไทย
อืมจ้า
หืม
พริกไทย
ทำไม
ขิงกับ ห่อนอยู่แล้ว
ไม่สู้กับมันเหรอ
อืม สุ่มแดงจะออกดำ
ลองคืนนึงเนี่ยก็ลองดีเนาะ พริกอะ ถ้าถ้ามากกว่าหนึ่งคืนมันน่าจะเค็มเนาะ
มันเค็มก็
คืนนึงนี่กำลังโอเคเลย กินกำลังอร่อย
หอมน้ำปลาเนาะ
อืม อืม ร้อนคอวูบๆเลยนะ วันนี้ปอมปอมไม่ออกกล้องเหรอ วันนี้ปอมปอมไม่ออกกล้องเหรอครับ
แม่งวิ่งกระลูกนะ หลับมาเลย
กินกระดูกมันจะมีทำให้เรามีแคลเซียมสูง
เคี้ยวไปค่ะ
โอ้แซ่บเผ็ดร้อนคอมากเลยอ้วนเลย แล้วชูๆก็ไม่เอา มาใกล้ๆนะ
เนี่ย
นู้น เดี๋ยวน้ำอีกสักหน่อยกัน
กดดัน เพชรกับเพชรเนาะ
อร่อยมาก แกงผักกาดใส่ไก่ แล้วก็ใส่ขิงหั่นไปน้ำเนาะ อร่อยมากจ้ะ เด็ดจังสิเลย เป็นว่าไง
หน้าหน้าผักกาด
หน้าปลูกผักเนาะ กลับบ้านไปก็ได้ผักมาเยอะ เริ่มมาแกงเลยเรา สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ